เชี่ย เชี่ย อี พี สามต้องมาแล้วป่ะ อี พี สามต้องมาแล้วป่ะ
เอาละครับก็กราบสวัสดีชาวช่างชาวลาวทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผม อีกเช่นเคยTonklaZ underscore th นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน Combat Warrior กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อ อี พี สามนะ
Wow.
เออเออต่อ อี พี สามนั่นแหละ นะครับต่อ อี พี สามกันเลยนะครับด้วยรหัส น้องผมนะครับ เป็นรหัสที่โคตรตึงตึงเหี้ย ผมก็ทำการเปลี่ยน skin ดาบใหญ่เป็น skin แบบ งอกโคตรเฟี้ยว skin ดาบแบบ เปลี่ยนใหม่ดำส้มโคตรเฟี้ยว เอาละครับ ถ้าความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่งมาดูความสนุก มาดูนี่ดีกว่า Holy shit เงินเป็นสามแสนไอเชี่ยเจ้าของรหัสมันเก็บได้ไงวะเยอะขนาดนั้น แล้วก็มาดู loadout เนี่ย จะมาดู skin นะนี่ skin นี่คือ skin ของอ่า นะเจ้าของรหัสโคตรตึงอ่ะไอ้เหี้ย
Wow.
skin โคตรเฟี้ยวอ่ะ บอกเลย โอเคไม่พูดพร่ำเพลงเราไปดีกว่าครับกด play ไปเลย
ไอ้อามาแฮมสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณติดตามผมหรือยังครับ Nope. คุณมัวรออะไรอยู่ คุณต้องติดตามผมใน YouTube เดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นผมจะให้ชายชาตรีไปอัดตูดคุณ
จังหวะนี้ผมเจอศัตรูอยู่เอ่อเชดสามคน มา let's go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  โอ๊ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอานี้ก่อน เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน อ่ะ ไม่มีดาวอ่ะดาบร่างหน โอ้โหเฮ้ยเจอผู้หญิงคนนี้เขามีดาบใหญ่เหมือนกันนี่หว่า สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมีแฟนยังครับเฮ้ยเขาเป็นเพื่อนกูนี่หว่าเขาเขาเป็นเพื่อนกับอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคืออ่าอ่า มาดิมาดิมาดิครับ มาดิมาดิมาดิจะเอาให้มันเลย จะเอาให้มันเลยกูจะเอาให้มันเลยมาดิมาดิโหลอยละ หัวขาด มามา ชมของมันไปยาวครับท่านผู้ชมครับเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำโคตรเทพ มาดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอ้าวเชี่ยตาย อะไรครับมาใหม่ครับมาใหม่ มาต่อกันเลยครับท่านผู้ชมนะ มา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  ผมจะแสดงอะไรให้ดูนะครับ นี่แหละครับคือวิธีการฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม เบื่อ ตาย ฆ่าคนโหดเหี้ยม เอาดิเอาดิ อุ้ย มาต่อ เอาไงนี่ตายเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำโคตรเทพโคตรเทพโคตรเทพ เอาดิเอาไงเอาไงคนนี้เอาไงคนนี้เอาไงคนนี้เอาไง เฮ้ย เอาไงเอาเรียบร้อยดูมาดูแอนิเมชันกันครับปุ๊บ ที่หมุนแล้วก็ ทับเนี่ยโคตรเท่แอนิเมชันโคตรเท่นะ ดูดาบดิโอ้เป็นดาบแบบ สีแบบลายเงี้ย ถือว่าสวยเท่มาก อุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยนี่เอาแล้วเอาเลยแล้วเอ้ากูโดนกูโดนกูแตก ไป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 เอ้าไอ้เชี่ยโดนแล้ว
แตก
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ อืม อ่าฮ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จไปดิครับ โอเคนี่อยู่ไหนนี่อยู่ไหน ไอ้นี่ไอ้นี่ อ่ากูรู้ทันรู้ทัน รู้ทัน อ่าเหี้ยตายพอดี ช่างมันละกันนะ เอาไว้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  จะฆ่าเหี้ยนี้ได้เพราะว่ามันแค้น มันแค้น กว่าช่างแม่ง โอเคเรามาหาคนใหม่กันดีกว่า ล่ะ มีใครให้ฆ่าบ้างเอ่ยจะเจอด่านใจของพี่กู ของลูกน้องกูบอกเลย ซี โฟ นะเขาอัปเดต ซี โฟ มาใหม่นะ เป็น ซี โฟ ที่โอ้เชิดอัปเดตมาใหม่เป็นระเบิดนะอัปเดตมาใหม่วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับ แค่ นี่ โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  no no please ฆ่าผู้หญิงได้ไงอ่ะ ฆ่าผู้หญิงแน่เขาคิดว่ามันจะกันได้อ่ะเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ I believe I can fly คนไทยบินได้ตกน้ำไปซะ นี่ครับนี่คือวิธีการฆ่าคนที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับหากใครสนใจนะครับทำตามผมได้เลยนะครับ โคตรเอาอ่ะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไม่ได้กินหรอก ซี โฟ ข้อเสียก็คือมันระเบิดนานนะแต่ว่า มันสามารถ ควบคุมเวลาที่มันระเบิดได้ แต่เวลากดได้
อะไร โอเคตาย
อะไรอะไรอะไร
เออมีแต่พวกปัญญาอ่อนกันจังเลย
โอ้
แฟนพี่วัน
เอาดิเอาดิเอาดิเบคอนแฮร์เบคอนแฮร์มาดูวิธีการฆ่าคนอีกรอบนึงครับ
รักจัง
ทำตามผมนะครับเป็นการฆ่าที่ผมแนะนำให้ทำเป็นเยี่ยงอย่าง โคตรอะไร
ให้อยู่ไหน
ก็คือกดกด X นะครับกด X เพื่อแบกคนนะแล้วก็กด X ค้างเพื่อโยนนะฮะดูใหม่นะฮะ นี่ฟัน step ฟันสอง step อ้าวจะตาย เฮ้ยเฮ้ย
อ่าพี่ก้าพี่อยู่ไหนเนี่ยผมหาไม่เจอ
พี่อยู่เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เกียร์เจ็บที่ผายเลย
อ้าวกล้าทำผู้หญิงของฉันได้ยังไง
ตาย
เออ ไม่เชื่อ นี่ นี่นี่ เนี่ยกด X เพื่อแบกคนนะฮะแล้วก็ กด X ค้างเพื่อโยนอ้าวไอ้เชี่ยเชื่อละเชื่อละ เชื่อละ โอ้ยเชี่ยจะตายจะตายจะตายกูแตก
เอาละครับก็ โทษทีที่คลิปสั้นหน่อยนะพอดีว่า พอดีว่างานผมตอนนี้มันเยอะมากเลย เออ ขออ้างอีก ก็ อ่าก็อ่าเออเออ ก็ฝากกดไลค์กดเออฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันด้วยนะครับถ้าคลิปของ อี พี สามเนี่ย มีคนดูกระแสตอบรับของคนดูเนี่ยเยอะ เหมือน อี พี ที่ผ่านๆมาผมก็จะทำ อี พี สี่ ขึ้นอีกนะครับ ก็ ก็เรียกเพื่อนมาดูกันเยอะนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปอาจจะวิดีโออ่าความยาววิดีโออาจจะเยอะกว่านี้แหละแต่ว่า อ่าแล้วเจ้าของรหัสเขาก็ไม่ว่างให้ผมเล่นด้วยไง ไอ้ ก็อาคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับก็ใครสนใจจะมาปรึกษาอะไรผมก็สามารถเข้ามาได้ทางเพจก็ได้นะครับคือ Discord หรือ Epic นะครับ ก็ <coughs> ก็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 เอ้ยไม่ใช่ไม่มีไม่มีรอบรอบนี้ไม่มีพี่โล ต่อไปนะครับเจอกันที่หน้าครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับ